สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการอีสานทีคกับผมอ้วนเล็กหนึ่ง วันนี้เรามาพูดถึงพระเครื่องของหลวงปู่แผ้ววัดรางหมันกันครับ หลวงปู่แผ้ววัดรางหมัน เทพเจ้าแห่ง นครปฐมนะครับ วันนี้เหรียญที่เราจะพูดถึงคือเหรียญเพชรกลับครับ เขาเรียกว่า กลับร้ายให้เป็นดี กลับคนจนให้เป็นเศรษฐีมั่งมีได้ครับคุณผู้ชม เป็นเหรียญที่หลวงปู่ท่าน นั่งพับเพียบเต็มองค์นะครับ และความมีเสน่ห์ อีกแบบหนึ่งก็คือลายเซ็นของหลวงปู่แผ้วนั่นแหละครับคุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมต้องสังเกตดีๆเพราะลายเซ็นของหลวงปู่ ที่ท่านเซ็นไว้บนเหรียญนั้น มีทั้งลายเซ็นที่แท้ และลายเซ็นที่เก๊ โดยเพื่อความแน่ใจนั้นอยากให้คุณผู้ชม ได้เช็คเหรียญเช็คลายเซ็น กับทางแอดมินของกลุ่มลูกศิษย์หลวงปู่แผ้วปวโร ในทาง Facebook ก่อนนะครับ ในส่วนของด้านหลังเหรียญเรามักจะพบ จุดที่วงไว้ ที่เขาเรียกว่า บล็อกก้อนเมฆนะครับ คือจะมีรอยเว้า ที่เหรียญคล้ายกับทรงก้อนเมฆครับ ว่ากันว่า แรกเริ่มเดิมทีนั้นคอหลวงปู่เขาเรียกคอตรงครับ และเมื่อการปั๊มเกิดมากขึ้นมากขึ้นจำนวนเหรียญมากขึ้นคอจึงแตก ออกเป็น จากคอหนึ่งขีดเป็นคอสองขีด และจากคอสองขีดก็เป็นคอสามขีดตามลำดับครับ และนิยมสุดคือคอสามขีดครับ ซึ่งคอสามขีดนี้ จะสังเกตได้จากใกล้ ตรงสังคติครับคุณผู้ชม ขีดตรงด้านนั้นครับ โดยส่วนตัวแล้วแต่ละคนนั้นที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ มักจะบอกว่าเหรียญนี้คือเหรียญที่ทำให้คนเป็นเศรษฐี กลับร้ายกลายเป็นเรื่องดีๆ กลับคนจนให้เป็นเศรษฐีมั่งคั่งได้นะครับ โดยส่วนตัวผมเอง มองว่า หลวงปู่หมุนท่านมีมนต์พระกาฬ เช่นเดียวกันหลวงปู่แผ้วท่านก็มีเพชรกลับ ที่เป็นเหรียญยอดนิยม เล่นหากันอยู่ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทสำหรับเนื้อทองแดงครับคุณผู้ชม
Buonasera.